หลังจากภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่มฉายไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับณวันนี้ผมขอถือโอกาสนี้นะครับในการหยิบเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับแล้วก็ Easter egg ต่างๆผู้กำกับเขาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่มันน่าสนใจน่าสนใจนะครับแต่ว่าเตือนเอาไว้ก่อนนะเนื่องจากจะเป็นการพูดถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มันอยู่ในภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่นะครับยังไงก็เลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องพูดถึงรายละเอียดหรือว่าเรื่องราวของตัวละครบางตัวละคร ที่พูดตรงๆก็คือมันอาจจะ spoil เนื้อหาบางส่วนนะครับ ใครไม่ sensitive กับการ spoil ขนาดนั้นฟังได้ฟังได้เลยใคร sensitive กับการ spoil ข้ามฮะ ใครดูแล้วไปพร้อมๆกันได้เลยครับเราจะมาพูดถึงเกร็ดแล้วก็ Easter egg ต่างๆที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่มก่อนครับ เราทราบกันดีครับว่าวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่เนี่ยถ่ายทำกันที่เรือนจำจริงๆถูกไหมคุณพุทธิพงษ์นาคทองกับทีมงานเขาไปเซตกองถ่ายอยู่ที่เรือนจำในจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ทำทุกอย่างออกมาได้อย่างสมจริงสมจังมากๆครับรวมถึงการสร้างตัวละครต่างๆที่ปรากฏตัวมาในหนังใน character ที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านทั้งสองฝั่งนะครับคุณจ๋ายแล้วก็คุณเป้ตัวละครที่เป็นในภาษาโฆษณาเขาเรียกว่าเป็นยอดบ้าของทั้งสองฝั่งก็คือไอ้ฝรั่งหรือว่าไอ้ก๊อฟกับไอ้บอยรวมทั้งตัวละคร แรกเข้าผู้ต้องขังแรกเข้าสองตัวละครก็คือคุณเผือกกับคุณฟลุกประเด็นของคุณฟลุกเนี่ยมีเรื่องราวน่าสนใจอยู่อันหนึ่งครับที่เป็น Easter egg ที่ผมรู้สึกว่า หลายคนน่าจะเห็นแต่น่าจะไม่ทันสังเกตเห็นว่าในนั้นน่ะมันปรากฏอะไรอยู่ เรื่องราวของคุณฟลุกเป็นตัวอย่างของตัวละครที่ จริงๆไม่ได้ทำผิดครับ แต่ว่าชะตาชีวิตบางอย่าง พาให้แกมาอยู่ตรงนี้ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ผิดนั้นเลยแม้แต่น้อย คนที่โดนแบบเนี้ยในเรือนจำเท่าที่เคยฟังอดีตผู้ต้องขังเขาเล่านะครับเขาบอกว่าเอาจริงๆแบบ จับมาผิดตัวหรือว่าเป็นแพะแบบเนี้ยไม่ได้เยอะมากนักแต่จะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่มีฟลุกเป็นตัวอย่างของคนที่เป็นแบบนั้นครับจริงๆหลายคนที่เราได้ยินที่ติดเรื่องยาเสพติดในข้อหาแบบมียาอยู่ในห้องแล้วแบบตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามียาอยู่ในห้องเนี่ยเราก็ได้ยินอยู่เรื่อยๆนะครับฟลุกเป็นแบบนั้นครับแล้วฟลุกก็หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของเรือนจำที่โหดร้ายมากๆเราเห็นชะตากรรมของฟลุกต่างๆนานาครับหลังจากแกเข้าไปอยู่ในบ้านคลองเตยที่ปกครองโดยเบียร์แล้วก็บอย แกโดนรับเป็นน้องแกโดนกระทำชำเราต่างๆนานาย่ำยีราวกับไม่ใช่มนุษย์ ตลอดเรื่องราวของฟลุกเราเห็นเหตุการณ์ต่างๆของแกมากมายครับจนก่อนที่หนังจะเล่าไปจนถึงจุดจบของตัวละครตัวนี้เนี่ย เราได้เห็นฉากฉากหนึ่งครับ เป็นฉาก จะบอกว่าเชิงสัญลักษณ์ก็ก็ใช่ครับเชิงสัญลักษณ์แต่ว่าในสัญลักษณ์นั้นมี message บางอย่างซ่อนอยู่ครับผมกำลังหมายถึงฉาก ที่เป็นฉากนี้ครับ เรือกระดาษ ตามข้อมูลของคุณผู้กำกับนะครับรวมทั้งเรื่องเล่าจากอดีตผู้ต้องขังต่างๆเนี่ย การลอยจดหมายไปทางน้ำเนี่ยก็เป็นทางหนึ่งครับในการติดต่อสื่อสารกับขังหญิงบางทีเขาก็ติดต่อได้เขาบอกว่ามันมีร่องน้ำที่มันส่งถึงกันได้ แต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีนิ่งไม่ได้ใช้ความหมายอะไรแบบนั้น เรือกระดาษลำนี้เนี่ยตรงนี้อ่านก็ไม่เห็นนะครับเพราะว่าตัวหนังสือมันเล็กมากแล้วก็ตัวตัวที่เขียนอยู่มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ที่เราเห็นชัดๆก็คือคำว่า ถึงตับ เป็นยังไงบ้างสบายดีอยู่ไหมหวังว่าตับจะปลอดภัยผมจับได้ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ มันคือจดหมายที่ฟลุกเขียนขึ้นมา แล้วไม่แน่ใจว่าแกตั้งใจอยากจะส่งถึงตับแฟนแกที่หนีแกไปในคืนนั้นน่ะ วันที่ตำรวจลงแล้วก็แกโดนจับนั่นแหละครับ ผมไม่ชัวร์ด้วยซ้ำไปนะครับว่าไอ้ตับน่ะมันรักฟลุกจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันรักฟลุกจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะพาฟลุกไปด้วยถูกไหมดังนั้นหัวจิตหัวใจของฟลุกในเรือนจำตั้งแต่เข้ามาอยู่เนี่ยจนถึงวันที่ วันสุดท้ายของแกเนี่ย แกแตกสลายไปยังไงบ้างเราไม่รู้เหมือนกันนะครับแกเขียนจดหมายนี้ขึ้นมาครับในข้อความในนั้นเนี่ย มันมี ข้อความในทำนองที่ว่า ถ้าอยู่แบบนี้ไปเนี่ยยอมตายดีกว่าโดยข้อความจดหมายจากฟลุกถึงตับทั้งหมดที่อยู่ในกระดาษแผ่นนี้นะครับ ไม่ได้ทีม prop เป็นคนจัดเตรียมขึ้นมาหรือว่าผู้กำกับให้ใครเขียนขึ้นมานะครับ แต่ว่าเป็นคุณเอมครับเจ้าของบทฟลุกคนที่แสดงเป็นฟลุกนั่นแหละครับ เป็นคนเขียนขึ้นมาด้วยตัวเองใช่ครับลายมือของฟลุก ที่เป็นตัวอักษรสีแดงอยู่บนเรือกระดาษลำนี้เนี่ยเป็นลายมือของเอมครับใครติดตามเรื่องวัยหนุ่มมาโดยตลอดโดยเฉพาะฟังเบื้องหลังการสัมภาษณ์นักแสดงทุกคนเนี่ย ผมว่าทราบดีครับว่า เขาทำการบ้านกันหนักมากครับทุกคนโดยเฉพาะตัวละครที่ไม่ได้มีการเล่า background ตัวละครมากมายนักไอสุภาพสีเผือกเนี่ยมันเล่าเยอะอยู่แล้วถูกไหมสุภาพสีเผือกโตมาในชุมชนแออัดที่สภาวะแวดล้อมไม่ดีแม่ค้ายาเจ้าตัวรังเกียจการค้ายามาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย blah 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 ไปแม่ถูกจับเพราะว่าพยายามจะออกจากวงการก็เลยถูกจี้แล้วก็ถูกจับขังเข้าไปในคุกเผือกไม่ยอมให้ไม่ชอบให้ใครมาพูดถึงแม่ในแบบนั้นก็เลยบันดาลโทสะอะไรบางอย่างจนจุดตนตัวเองต้องเข้ามาอยู่ในเรือนจำและด้วยความที่เป็นคนไม่ยอมคนแบบนั้นนั่นแหละทำให้เผือกอยู่ในเรือนจำยากเหลือเกินนั่นคือ background story ของตัวละครสุภาพสีเผือกซึ่งมันปรากฏอยู่ในหนังครับแต่ตัวละครอื่นน่ะมันไม่มีครับมันมีน้อยมากเราไม่ได้เห็นอย่าเรียกว่ามันไม่มีดีกว่า เราไม่ได้เห็นแต่มันมีครับ ผมได้ยินคุณท็อปทศพลเล่าถึงเรื่องราวของตัวละครบอย ผมได้ยินคุณจ๋ายให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับบังกัสว่าชีวิตบังกัสเป็นยังไง เชื่อว่าทุกคนมี background story ครบถ้วนครับ กว่ามันจะกลั่นแล้วก็ตกผลึกออกมาเป็นตัวละครแบบที่เราเห็นครับ ดังนั้นฟลุกอยู่ในเอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วเอมก็เขียนจดหมายนี้ขึ้นมาด้วยความรู้สึกของฟลุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน
กลับมาที่แกนที่เราเคยบอกว่าทุกอย่างที่ฟลุกทำมาจากหัวใจทั้งนั้น
ใช่ใช่เขายังรอเขายังรอตับอยู่อะมันจะมีมัน มันไวมากเลยนะแต่ว่าตอนก่อนคืนก่อนที่จะถูกจะถูกบอย จะถูกจะถูกเวียนใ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 นเรือนนอนนะฮะ
อืมอืม
คนดูคนดูจะเห็นว่าฟลุกอ่านจดหมายจดฉบับหนึ่งอยู่ที่เขียนด้วยปากกาหมึกแดงอันนั้นเป็นจดหมายที่ฟลุกเขียนให้ตับ
อืม
แล้วเช้าวันถัดมามันจะมีช็อตที่เป็นเรือกระดาษลอยอยู่ ไม่รู้พี่ตุลจำได้ป่ะ
ครับ
ช็อตเรือกระดาษอยู่นั่นแหละก็คือวิธีการแบบ เออนั่นคือนั่นคือวิธีการของฟลุกที่แบบส่งจดหมายฉบับนั้น
อ่า ครับ
อืม
ชะตากรรมที่เกิดกับฟลุกเนี่ย ไอ้สิ่งที่ฟลุกกินเข้าไปแล้วตัดสินใจทำเนี่ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันคืออะไรยังไงครับ
อืม อืม คือคืออันนั้นเขาเรียกใบสั่งนะใบสั่งก็ก็เออก็คือเป็นแบบสิ่งที่สิ่งที่เบียร์ทำก็คือวิธีการของเขาก็จะเป็นการแบบอ่ะเอาใบมีดโกนมาตำละเอียดแล้วก็ใส่ไว้ในข้าวใส่ไว้ในอาหารให้ให้กินแล้ว เวลากินสิ่งนี้เข้าไปมันก็จะบาดไปหมดบาดทั้งลำคอลงไปถึงทรวงยิ่งทรวงอกลงไปแบบคือตายสถานเดียวแน่นอนสิ่งที่ฟลุกทำก็คือคือมันเกิดขึ้นหลังจากที่ที่ที่ฟลุก คือผมมองว่ามันเป็นการไม่ยอมของฟลุกนะผมมองว่า
อืมอืม
สิ่งที่เขาทำมันคือการที่โอเค คุณไม่สามารถทำอะไรฉันไปได้มากกว่านี้แล้วคุณไม่สามารถเอาอะไรไปจากฉันได้มากกว่านี้แล้วฉันฉันเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองและฉันเป็นเจ้าของความฝันเจ้าของความรักและเจ้าของหัวใจตัวเองคุณไม่มีสิทธิ์แล้วนั่นคือสิ่งที่ฟลุกเลือกจะทำนี่คือนี่คือการบินของฉันนี่คือการบินออกไปจากที่นี่ของฉัน ไม่รู้อ่าบินกลับไปหาหัวใจของฉันที่อยู่ข้างนอก
อ๋อ
อีกหนึ่งฉากที่เป็นเรื่องน่าสนใจของตัวละครฟลุกนะครับที่แสดงโดยคุณเอมก็คือ ฉากที่ตัวละครฟลุกแสดงความเป็นห่วงเผือกมากๆที่บล็อกอาบน้ำฉากนั้นครับฉากที่เผือกโดนกระทืบ กระทืบงอมพระรามเลยครับภาษาคุกก็เรียกว่าสะง่องเลยกองอยู่ตรงไอเนี่ย ไอตรงรางน้ำอ่ะแล้วหัวหน้าเรืองฤทธิ์เขาก็มาเขาก็จะแบบว่ากูให้เวลามึงห้านาที แล้วฟลุกก็เดินมานั่นแหละครับ เบียร์ให้ผมมาตามครับนั่นน่ะแล้วเอาส้มมาให้ครับ ส้มผลนั้นน่ะ ที่ฟลุกเอามาให้เผือกอ่ะ ไม่ได้อยู่ในบทนะครับ ส้มผลนั้นน่ะ มันคือสิ่งที่ตัวละครสิ่งที่เอม เป็นคนตัดสินใจทำเองครับ เพราะว่าเอมรู้สึกว่าตัวละครฟลุกเนี่ย ต้องพยายามหาอะไรก็ได้ที่จะแสดงออกถึงการขอโทษอย่างเป็นรูปธรรมต่อเผือก เอมบอก ผู้กำกับก่อนครับ เอมแชร์สิ่งเนี้ยกับคุณพุทธิพงษ์นาคทองก่อนว่าเอมรู้สึกว่าฟลุกเข้าไปหาเผือกฉากนี้เนี่ยฟลุกควรจะติดไม้ติดมือเนี่ยมีส้มสักผลเนี่ยเข้าไปให้เผือกกิน แล้วก็ ปอกให้เรียบร้อยฮะเอมอ่าฟลุกปอกให้เอาให้แล้วเผือกจับอยู่ในมือ อีกหนึ่งเกร็ดที่น่าสนใจคือ ถ้าใครใครได้ดูสังเกตชัดๆผมเห็นติดตาเลยฮะ คุณสุภาพสีเผือกกินแบบผมก็งงทำไมมึงไม่เด็ดทีละกลีบวะ <laughs> อันเนี้ยผมถามคุณนัทกิจจริตแล้วครับ คุณนัทแกบอกว่า มัน มันเป็นอารมณ์พี่ มันถึงอารมณ์มันต้องอย่างนี้ ซึ่งมันไม่ได้แค่อย่างนี้นะฮะ มันกินทั้งเปลือกแล้วก็เม็ดเข้าไปด้วยครับนี่คือความสามารถพิเศษในฐานะนักแสดงของคุณนัทกิจจริตในการรับประทานส้ม แทบจะกินเปลือกเข้าไปด้วยนะครับ <laughs> อ่ะอีกหนึ่งเกร็ดอีกหนึ่งเกร็ด เกร็ดนี้ก็น่าสนใจ เรื่องของรอยสัก เราจะเห็นว่าสุภาพสีเผือกไปได้รอยสักที่ข้อมือนะครับไม่ใช่โบสีดำนะที่ข้อมือ จากในเรือนจำครับ มันเป็นช่วงมอนถาชีวิตในเรือนจำหลังจากเผือกย้ายกลับไปอยู่ฝั่งบ้านฝั่งธนแล้ว แล้วก็เริ่มใช้ชีวิตเริ่มปรับเนื้อปรับตัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับบังกัสอยู่กับไอ้ฝรั่งแล้วก็ ฝรั่งกับบังกัสก็พามันไปสักครับแล้วก็สักที่ข้อมือ มี close up ด้วยนะครับมันสักเป็นเหมือนกับลายล้อมข้อมืออย่างนี้ฮะให้ดูชัดๆดีกว่าเป็นใบนี้ อ้าวหน้าบังอีก ขยายได้ไหมขยายอ่าเป็นอันนี้นี่ นี่ รอยสักรอยนี้นี่แหละครับ เป็นรอยสักที่ได้จากเรือนจำแล้วสุภาพสีเผือกเป็นคนที่ไม่ได้มีรอยสักเยอะ รอยสักนี้ก็มีความหมายอีกมีความหมายเช่นเดียวกันครับ รอยสักที่ข้อมือของคุณสุภาพสีเผือกเป็นรอยสักแบบเดียวกันกับที่ ป้าบัวครับ คุณแม่ของคุณสุภาพสีเผือก คุณจี๊ดแสงทองสักเอาไว้ เขาไม่ได้ให้เราเห็นชัดครับแต่ในฉากที่เผือกตอนเด็กไปต่อยมวยกลับมาเนี่ย แล้วก็คุณแม่เช็ดตัวให้เนี่ยจังหวะที่มีการ close up ฉากที่เผือกจับไปที่มือแม่เนี่ยแม่เลิกขายยาได้ไหมเนี่ยเราจะเห็นว่าที่ข้อมือของคุณจี๊ดแสงทองข้างขวาเนี่ยมีรอยสักอยู่ครับ และใช่ครับรอยสักนั้นเป็นรอยสักแบบเดียวกันครับเพราะว่า เผือกมันคิดถึงแม่ครับเผือกก็เลยอยากมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงถึงแม่ติดอยู่กับตัวก็เลยตัดสินใจสักอันนี้ขึ้นมาครับ
ต้นกลางเราเห็นแล้วเผือกเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ยิงคนแล้วต้องเข้าไปอยู่ในวัยหนุ่ม ความรู้สึกตอนท้ายความรู้สึกนึกคิดของเผือกตอนท้ายฉากประตูที่เปลี่ยนที่
ครับ ครับ
ความรู้สึกนั้นเป็นยังไงครับ
อันเนี้ยผมอะ ผมขอบคุณพี่ตุลก่อนเลยนะที่ถามคำถามเนี่ย จริงๆแล้วในซีนนั้นนะครับ ถ้าเกิดไล่ตามหนังไปเลยนะเขาเป็นฆาตกรสามศพแล้วนะครับ สำหรับผมอะเอาจริงๆผมแค่รู้สึกว่าเผือกรู้สึกว่า เฮียได้พักแป๊บนึงว่ะ
ทำไม
มันแบบมันแค่รู้สึกว่า แบบมันเป็นแค่ความรู้สึกแบบตั้งแต่วินาทีที่เดินเข้าไปมันตุ้ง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 ปึ้ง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  moment ที่โดนแยกขึ้นรถอะแม่งเพิ่งรู้สึกปลอดภัย ให้แบบ แล้วแบบ โอเคเอาใหม่เอาใหม่โอเคคุกหน้า อันนี้เห็นแล้วไม่ work วิธีนี้ผมว่าเผือกกำลังจะเพิ่งเริ่มหาวิธีเอาตัวรอดในเรือนจำเอง
อ๋อ
ผมไม่ได้รู้สึกว่า เผือกสิ่งที่เผือกทำไปในวัยหนุ่มอะเป็น choice ที่ฉลาดนะครับ ถ้าวันนั้นเผือกอ่อนลงอีกสักนิด ไปแข็งที่อื่นอยู่เป็นอีกสักหน่อย เผือกอาจจะไม่มีศพที่สามในมือหรือเปล่าคือคนอาจจะมองในแง่ cinematic เนาะนู่นนี่นั่นแก้แค้นกันไปมาแต่สมมติเอาแค่มนุษย์เด็กคนเนี้ยเขาเดินเข้าเรือนจำมีสองศพอะเขาออกไป ตอนจบหนังเขามีสามศพแล้วอะ
อืม
สำหรับผมอะเขา เขาเข้าใกล้ความเป็นปีศาจมากกว่าเดิมอีก
อ่า
มันเลยรู้สึกจริงดีมั้งครับที่แบบคือถ้ามันจบแล้วแบบโอ้ฉันอย่างเงี้ยมันมันผมอาจจะมีความรู้สึกตกค้างอีกแบบ ผมผมชอบแวะคิดกับเบนจามินเรื่อยๆว่า ถ้าพี่พุทธแม่งบ้าจี้ทำภาคสองแล้วเราจะยังไงวะ แม่งน่าจะตายตายไปถ้าจบจบ
เออเออ
เออใช่ใช่ก็เออ มันเท่านี้จริงๆนะครับแล้วมันก็พวกเราเลยมาถึงบทสรุปว่าจริงๆ หรือจริงๆหนังแม่งทำหน้าที่แค่ตั้งคำถามอะ
เออ
คำตอบมันไม่ใช่เรื่องของเราใช่ไหมสมมุติผมไปนั่งบอกว่า สุภาพคิดอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันไม่จริงสำหรับ
อืม
สำหรับผมอะไรเงี้ย เออมันเท่านั้นเนี่ยครับมันแค่ มันเป็นความรู้สึกฟ้าหลังฝนประมาณนึงแบบ ไอ้ moment ห่วงสั้นๆที่ที่ที่เผือกนั่งรถไปคนเดียวแล้วมีผู้คุมอยู่อีกประตูหนึ่งอะ ปลอดภัยกว่าทั้งเรื่องสำหรับผม
โอ้
แปลกเหมือนกันครับทั้งๆที่มันเป็น
เออ
stage ของตัวละคร นักโทษที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นนชจริงๆแต่เรากลับรู้สึกปลอดภัยขึ้นอันนี้น่าสนใจมากแล้วผม
อืม
ผมเองก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับครูร่มว่าจริงๆมันคือความรู้สึกตกค้างอะไรแต่ว่า อันนี้คือคือวันนั้นเลยครับ
อืม
มาที่อีกหนึ่งเรื่องครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดที่ ที่ spoil อันนี้ spoil หนักหน่อย เตือนเอาไว้เผื่อใครยังไม่ได้ดูแล้วทนดูมาจนถึงตอนนี้ spoil หนักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะพูดถึงเรื่องราว ของตัวละครบังกัส บังกัสคือตัวละครของคุณจ๋ายไททศมิตร พ่อบ้านฝั่งธน บังกัสนี่มีบุคลิก เป็นนักโทษที่ไม่เหมือนชาวบ้านอย่างหนึ่งครับ คือไอ้บังกัสเนี่ยไม่ค่อยอยากมีเรื่องละ ชัดเจนคือมันจะปล่อยแล้วครับ มันกำลังจะใกล้ได้รับพระราชทานอภัยโทษละ บังกัสอยู่มาสิบปีกว่าแล้วครับ แล้วก็ใกล้จะได้รอบออกจากเรือนจำละ ผมเคยได้ยินอดีตผู้ต้องขังหลายๆท่านเขาบอกว่าถ้าใกล้จะได้รอบออกจากเรือนจำแล้วเนี่ย ต่อให้นักเลงใหญ่โตขนาดไหนก็ตามเนี่ยเขาก็จะทำตัวเบาๆเงียบๆครับเพราะว่าไม่อยากให้มีอะไรโฉงฉางมีคดีเดี๋ยวโดนต่อคดีโดนลดชั้นตัดชั้นวันเยี่ยมอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวจะยาวไปอีกแล้วจะไม่ได้ออกเขาก็จะพยายามทำตัวแบบ ไม่ยุ่งเรื่องของใครแล้วก็ไม่ทำตัวให้เป็นปัญหาครับบังกัสเป็นแบบนั้นครับแต่สุดท้ายท้ายสุดด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนะครับบังกัสก็ยอมไม่ได้แล้วก็นำมาสู่ฉาก การล้างบางเที่ยวนอนกลางมุ้งกันนะไอ้บังกัสถามไอ้เบียร์ว่า สนใจล้างบางกูหน่อยว่าผมเขาเพิ่งจะสะเทือนใจมาครับก็เลยพูดอันนี้ออกไปผมเชื่อว่าบังกัสไม่ได้คิดเยอะหรอกแม่งลั่น <laughs> แต่สุดท้ายก็นำมาซึ่ง โศกนาฏกรรมครับ ผมสงสัยพอสมควรผมไม่แน่ใจคนอื่นสงสัยด้วยเหมือนกันหรือเปล่าแต่ผมสงสัยอันนึงคือบังกัสเนี่ยโดน ปุกนึงเข้าไปเนี่ย ตั้งแต่ที่สนามแล้ว คือถ้ามึงเจ็บขนาดนั้นเนี่ย ทำไม พี่ไม่ไปบอกหมอว่าออกพอบเนี่ยเออออกโรงพยาบาลนอกไปเลยก็ได้ คือถ้าบาดเจ็บเยอะเนี่ยต่อให้โดนทำร้ายร่างกายมาเนี่ย เออเรือนจำเขาก็ส่งพยาบาลนะฮะส่งโรงพยาบาลนะคือเอาให้ไม่ตายก่อนเพราะถ้าถ้าตายเนี่ยไม่ได้มัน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 เรือนจำทำให้ปล่อยให้นักโทษตายอย่างนั้นไม่ได้บาดเจ็บมาไม่ว่าจะการตีกันอะไรก็ตามเนี่ยถ้าแจ้งผู้คุมผู้คุมก็จะแจ้งส่งพบถ้าพบ แผนกพยาบาลเอาไม่อยู่คุณหมออุปกรณ์ในการช่วยชีวิตไม่พอเขาก็ส่งออกโรงพยาบาลนอกนะครับเพื่อจะช่วยชีวิตได้ทันเราได้ยินเรื่องเล่าจำนวนมากของนักโทษที่โดนแทงเยอะๆนะครับ แล้วก็ออกพบไปเลยแล้วก็ไปรักษาบางคนก็รอดบางคนก็ไม่รอดบางคนก็พิการอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็ส่งโรงพยาบาลได้นี่ทำไมบังกัสไม่บอกเพื่อนบอกโอ้ยไอ้ฝรั่งพากูหาหมอทีทำไมมานอนห่มผ้า แสงดาวคืนนี้ช่างสวยเหลือเกิน พวกมึงเห็นพระจันทร์ไหม เฮ้ยหาหมอบังบังหาหมอดิบังบอกผู้คุมอ่ะทำไม อันนี้เนี่ย ผู้กำกับให้เหตุผลแบบนี้ครับคุณพุทธิพงษ์นาคทองบอกว่าที่บังกัสตัดสินใจ ไม่บอกเนี่ยเขาเรียกว่าดึงทรงเอาไว้เนี่ยเพราะว่า ศักดิ์ศรีมันค้ำคอครับ ถ้าบอกก็เหมือนไปฟ้องว่าไอเบียร์ทำร้ายร่างกาย แล้วถ้าบังกัสซึ่งเป็นพ่อบ้าน ไปฟ้องผู้คุมเหมือนฟ้องครูนะครับใครเป็นนักเรียนบ่อยใครเป็นนักเรียนโดยเฉพาะมัธยมรู้ดีว่าถ้าเราทะเลาะกันแล้วฟ้องครูอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ครูก็จะมาลงโทษไอ้คนที่ตีและรังแกเรานั่นแหละแต่ว่าเราในสายตาเพื่อนๆก็จะกลายเป็นไอ้ไอ้นี่ขี้ฟ้องโอ้ยมันจะไปยุ่งยุ่งกับมันแม่งขี้ฟ้องดังนั้นศักดิ์ศรีพ่อบ้านหายหมดเลยครับ การระบบการปกครองในฝั่งธนก็จะมีปัญหาภาพใหญ่ บังกัสอาจจะรอดแต่ว่าหลังจากนั้นจะทำยังไง ถ้า ถ้าลูกบ้านฝั่งธนรู้สึกว่าโอ้โหพ่อบ้านเราแม่งฟ้องนายว่ะอะไรวะเนี่ย บังกัสก็เลยตัดสินใจไม่บอกนายครับเลือกตัดสินใจแบบนั้น
เขาตายเพราะอะไรยังไงฮะเบนขยายความให้หน่อยฮะ
คือจริงๆถ้าเขารีบไปโรงพยาบาลหรือบอกคนนู้นคนนั้นคนเนี้ยเขาอาจจะไม่ตายก็ได้แต่เขาเลือกที่จะ
อืม
ไม่บอก
อืม
แล้วก็ให้ทุกอย่างมันเป็นไปในแบบที่มันควรที่จะเป็นอะไรเงี้ยโดยที่ไม่แก้ไขมันอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อันนี้ไม่ได้เล่าในในหนังนะพี่แต่ตอนผมไปทำการบ้านอ่ะผมรู้สึกว่าผมอยากให้ตัวละครกอล์ฟเนี่ยมีปัญหา ทางด้านความอบอุ่นจากที่บ้าน คือเขาอาจจะมีพ่อก็จริงแต่เขาไม่เคยได้มีความสัมพันธ์กับพ่อแบบพ่อลูกจริงๆมันเลยเป็นที่มาว่า
อืม
as a เด็กหรือวัยรุ่นอ่ะเขาต้องหาต้อง ต้องเอาตัวรอดด้วยตัวเองมาจนทุกวันนี้เขามาติดอยู่ที่นี่ แล้วบังกัสคือคนแรก คือเหมือนพ่อคนที่สองครับ บังกัสให้เขาทุกอย่าง
อ๋อ อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่าเขารักคนนี้มาก
อ๋อ
แล้วก็บังกัสกำลังจะเปลี่ยนเขาไปในทิศทางที่ที่ดีขึ้นมีความหวังในการใช้ชีวิตข้างนอกหลังจากนี้แล้วพอเผือกเข้ามาเขาเห็นสิ่งนี้ในตัวเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาเห็นเผือกเป็นเขาและเขาอยากเป็นบังกัสกับเผือก
อ๋อ
ใช่ครับใช่แต่อันนี้ไม่ได้เล่าในในหนัง
ทีนี้ขยายความในในเชิง physical หน่อยทำไมต้อง แทงแล้วต้องหาหลอดมันคือเหล็กอะไรเหรอแล้วมันต้องหาหลอดใช่ไหม
เขาเรียกเหล็กเหล็กขุดชาร์ปใช่ไหมครับพี่แล้วด้วยดีไซน์ของมันนะครับพอเราแทงเข้าไปปุ๊บเนี่ย
เหล็กขุดชาร์ป อืม
เลือดมันจะไม่ flow ออกมาครับแล้วพอเลือดมันไม่
อืม
flow ออกนะเหมือนเลือดมันสามารถเน่าข้างในได้ พอมันเน่าปุ๊บเนี่ย ข้างในมันก็อาจจะรวนเร็วแบบรวนไปหมดแล้วก็อาจจะทำให้คนนั้นตายตายเร็วขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยต้องหาหลอดเพื่อเพื่อระบายเลือดที่มันจะเสียออกครับพี่
อืม อืม
สุดท้ายก็ไม่รอดอย่างที่เราเห็นครับเพราะว่าไอ้ เบียร์มันใช้เหล็กขุดชาร์ป แทงเข้าไปแล้วก็เลือดตกอยู่ข้างในเราจะได้ยินตัวละครเผือกกับฝรั่งตะโกนอยู่ในห้องว่า ใครมีหลอดมั้งวะใครมีหลอดมั้งวะ คือ เข้าใจว่าเขาคงจะเอาหลอดมาเพื่อที่จะอยากจะเอาแทงนะฮะแทงแล้วให้ ให้มันไหลออกอะนะให้มันแบบว่าที่มันขังอยู่ข้างในมันไหลออกมาตามหลอด และนั่นคือเกร็ดและเกร็ดน้อยนะครับที่น่าสนใจจากภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่ครับ
ในคุกก็แบบเนี้ย